สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถกระบะ4ประตูราคาย่อมเยาที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านถามหานะครับ วันนี้เอามาแล้วครับ1คันเป็นรถ turn เข้ามาลูกค้านำมา turn นะครับพี่ๆนะคันนี้เป็น ISUZU D-Max 2.5 EX รถปี 03 นะครับบอกเลยว่าคันนี้เดิมโรงงานจริงๆตามสภาพมากๆนะครับและราคานะครับ 139,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อสดได้อย่างเดียวนะพี่ๆนะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลองมาดูตัวจริงได้นะครับพี่ๆนะมาทดลองขับได้ผมบอกเลยว่า เครื่องแน่นแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับนะสีเดิมโรงงานออกสีฟ้าครามนะโดยประมาณนะครับก็มีร่องรอยตามการใช้งานปกติแบบนี้เลยนะครับส่วนยางเราให้เป็นยางใหม่นะครับล้อกระทะก็เบิกใหม่มาให้ใส่แล้วเรียบร้อย ยางใหม่ล้อกระทะใหม่นะครับสีสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับโคมไฟหน้าสวยๆแบบนี้กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับนี่เลยเครื่องแน่นๆเครื่องฟิตๆนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวล้างออกให้นะครับอันนี้มันเป็นรอยเหมือนดอกเห็ดเฉยๆนะครับนี่ครับเอามือถูก็ออกนะครับเดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวจัดการทำความสะอาดให้นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับไฟมาเต็มไฟอยู่ครบนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับนี่ครับข้างซ้ายข้างขวานะครับร่องรอยก็มีประมาณนี้ครับพี่ๆนะอยู่ที่รับได้หรือเปล่านะครับนะเพราะว่ารถมันเป็นรถ เรียกว่ายังไงอะซื้อมาขายไปครับคันนี้เพราะว่าเราก็เป็นรถ turn เข้ามาเนาะลูกค้า turn เราก็ต้องรับนะครับพี่ๆนะกระจกก็เป็นแบบมือหมุนนะครับส่วนภายในสวยนะภายในใหม่มากๆนะครับพี่ๆนะเกียร์นี่ครับ เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเลขไมล์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ผมก็จำไม่ได้นะเลขไมล์ 230,000นะครับพี่ๆนะ 230,000 โลนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับย้ำเลยนะพี่ๆนะรถใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับแค่ว่าลูกค้าคนเก่าเขาใช้มานานนะเขาก็อยากเปลี่ยนรถใหม่เขาเลยเอามา turn นะครับเขาบอกว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับก็เผื่อใครไปซื้อไว้จ่ายตลาดนะครับให้พ่อแม่ขับที่ต่างจังหวัดก็ลองมาดูได้รถเครื่องดีครับรถสวยนะครับนะลองมาดูได้เลย เบาะทุกอย่างนี่ครับนั่งได้สบายนะครับเบาะใหม่ๆนะครับเบาะใหม่ๆเลยภายในใหม่มากนะครับ ล้อยางก็อย่างที่บอกไปเป็นยางใหม่นะครับ โลโก้ D-Max แม็กไลเนอร์มีนะครับนี่เลยก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังก็มีร่องรอยบ้างนิดเล็กน้อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับพี่ๆนะคันนี้ 139,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถ4ประตูเครื่องดีๆนะครับแอร์เย็นๆแบบนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับเรามาดูตัวจริงได้นะครับพี่ๆที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT USED CAR นะครับมาทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับเลยรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับในราคาประมาณนี้นะครับก็ได้เป็น4ประตูไปเลยนะครับ ก็ สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคันนี้ฝากด้วยนะครับอีก1คันนะครับซื้อสดเท่านั้นนะครับคันนี้นะ 139,000 บาทและเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับสวัสดีครับ